ครับเราจะเริ่มจากโค้ชทีมชายก่อนนะครับ คุณมานิตน้อยยินดีครับ
ก็ขออนุญาตนะครับดำเนินรายการอยู่บนเวทีนี้ แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่อยู่ในเวทีนี้แล้วก็ที่ผ่านมาสองครั้งที่ผ่านมา
เหรียญที่เราหวังไว้เหรียญที่หนึ่งก็คือจันเพ็งนนทสินในประเภท Individual Time Trial คือปล่อยทีละคนระยะทางทั้งหมด ยี่สิบหก กิโลนะครับ จะเนี่ยน่าจะได้จาก วิภาวีดีคาเบรสในประเภท downhill หญิง ซึ่งจะต้องต่อสู้กับลิซ่าเจ้าของตำแหน่งเดิมของอินโดนีเซีย เหรียญที่สามหวังไว้คือ Individual Individual Road Race ปล่อย ทั้งหมด หก คนที่บอกว่า สี่สิบสอง คันเนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม โลนะครับ ก็จะต้องขับเคี่ยวกับอินโดนีเซีย เวียดนาม
เลยดีกว่าหลังจากที่สองสมาคมสองวันที่ผ่านมาครับมีมวยสากลได้กล่าวแล้วนะครับก็ขอเริ่มเลยดีกว่านะครับขอเปิด
ผู้ฝึกสอนเป็นผู้พิจารณาคัดตัวนักกีฬาที่จะเข้าแข่งขันซีเกมว่าในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ย ทางสมาคมตั้งความหวังไว้ที่สี่เหรียญทองนะครับ จากการที่เราส่งเข้าไปเก้ารุ่นนะครับเนื่องจากทางเจ้าภาพกำหนดให้ส่งไม่เกินเก้ารุ่นนะครับ สำหรับผลงานซีเกมครั้งที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาที่เมืองปาเลมบังประเทศอินโดนีเซียนะครับเรา
วิ่งผ่านแต่ใช้จักรยานขี่ผ่านคนละรอบรอบละสิบ
สามจากสิบสามทองนะครับสำหรับสมาคมจักรยานนี้
คุยกับเขายังไง นะครับอันนี้คือเหตุผลแรก ในประเภททีมหญิงก็คือตั้งเป้าไว้หนึ่งเหรียญทองประเภททีมชาย สาเหตุที่ตั้งเป้าเหรียญทองเพราะว่าปีที่แล้วเราเป็นแชมป์ แล้วชุดที่เป็นแชมป์ ก็เล่นอยู่ในปีนี้ทั้งหมด มีเปลี่ยนแค่ตัวตัวกลางตัวกลางหน้าคนเดียว
ความใหญ่ก็มีจุดด้อยก็คือช้านะครับ แต่ว่าถึงถิ่นนะครับ ผมอยู่ในสนามบอกไม่ได้สามชั่วโมงนะครับบาสเอเชียเราเพิ่งแพ้เข้ามา แต่เขาก็ไปแพ้ทีมอื่นนะครับ เอ่อ นะครับแม่นมากนะครับ ยืนยันว่าแม่นมาก แล้วก็ผู้เล่นตัวเก่าทั้งหมดเนี่ยจากเหรียญเงินซีเกมประเทศไทยนะครับ เอ่อ <coughs> ขอแจ้งรายละเอียดนะครับ คือรายการซีเกมเนี่ย บาสเกตบอลแน่นอนครับมีแค่สองเหรียญนะครับ นะครับได้ได้ร่วมเป็นลีกนะครับ เคยคุยหลายครั้งว่าถ้ามีลีกแล้วเนี่ย ทีมก็จะดีขึ้นนะครับ มีการแข่งขันกันมากมายนะครับ แล้วเขาก็จะขึ้นเป็น ทีมชาติชุดใหญ่ต่อ
ประเภท point race นะครับ แล้วก็ส่วน บี เอ็ม
ฉลากเราคงจะอยู่คนละสายกับฟิลิปปินส์เนื่องจากว่าเราเป็นที่สองนะครับ วิธีการ
บอกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือตอนนี้ขอเสริมเรื่องแรงกับความเร็วความเร็วแล้วก็ความแม่นสามอย่างนี้คิดว่าแชมป์ก็น่าจะไม่น่าจะพลาดไปนะคะ